รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ หน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมทรธัญบุรีร่วมจัดแสดงผลงานวิจัยจากกัญชงในงาน Asia International HEMP Expo and Forum สองพันยี่สิบสี่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประชุมคำพุฒหัวหน้าหน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีเปิดและร่วมจัดแสดงผลงานวิจัยจากกัญชงประกอบด้วยเฮมครีตไทยและปาร์ติเกิลบอร์ดจากแกนกัญชงในงาน Asia International HEMP Expo and Forum สองพันยี่สิบสี่ จัดแสดงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Exhibition สองและสาม ชั้น G ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งเป็นงานแสดงกัญชงเชิงอุตสาหกรรมแห่งภูมิภาคเอเชียเวทีเดียวที่รวบรวมนวัตกรรมเทคโนโลยีวัสดุอุปกรณ์และผลิตภัณฑ์กัญชงตั้งแต่การปลูกการแปรรูปทางเส้นใยและสารสกัดรวมถึงการเจรจาทางธุรกิจสำหรับกลุ่มผู้จำหน่ายวัตถุดิบจากพืชกัญชงผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปการส่งออกอย่างครบวงจรและการร่วมทุนในธุรกิจกัญชงทุกขนาดรวมถึงการหาแนวทางแก้ไขที่ยั่งยืนสำหรับอนาคตของกัญชงที่ได้รับการรับรองในประเทศไทยด้วย อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ